สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ได้พามาอีกหนึ่งสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้คือวัดสุขไพวัน ตั้งอยู่หมู่ที่สามตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ซึ่งวัดแห่งนี้ มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คือ หลวงพ่อเขาถ้ำเป็นพระพุทธรูปสามพี่น้อง ซึ่งได้จากการค้นพบ ภายในถ้ำ บริเวณเขาสุขไพวัน ซึ่งเป็นภูเขา ซึ่งอยู่ติดใกล้กับวัดสุขไพวัน แต่ปัจจุบันนี้ ถ้ำนั้น ไม่มีแล้วเนื่องจากภูเขา ส่วนหนึ่งโดนสัมปทาน ต่อมา ได้มีการสร้าง ภูเขาถ้ำจำลองขึ้น ท่านอดีตเจ้าอาวาสจึงได้อัญเชิญ หลวงพ่อเขาถ้ำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องมาสถิตประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำจำลองศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ซึ่ง วัดสุขไพวันแห่งนี้ แต่เดิมมีท่านอดีตเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ ซึ่งทรงวิทยาคม นามว่าหลวงปู่คร่ำวัดวังว่าเป็นผู้ก่อสร้างขึ้น แล้วก็มีอดีตเจ้าอาวาส ผู้ทรง คุณแก่วัดสุขไพวัน คือหลวงพ่อเตียน ท่านได้สร้างความเจริญ พัฒนาวัดสุขไพวัน ขึ้นมาเป็นรูปธรรมจนถึงทุกวันนี้ ภายในถ้ำ ศักดิ์สิทธิ์ ของวัดสุขไพวันแห่งนี้ก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่มากมาย โดยเฉพาะ มีหลวงพ่อเขาถ้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องเป็นพระประธานอยู่ และยังมี รูปเคารพบูชา ซึ่งเป็นที่ สถิต ประดิษฐาน แห่งความศักดิ์สิทธิ์ ให้แก่สาธุชน และนักท่องเที่ยว ได้มากราบนมัสการ ซึ่งอิทธิคุณอิทธิปาฏิหาริย์ แห่งถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงพ่อเขาถ้ำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องนี้ มีเรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์อันมากมาย ประชาชน ทั้งในพื้นที่ และ จากแดนไกล ก็มากราบนมัสการกันอยู่เนืองๆ ภายในถ้ำ ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นถ้ำจำลองแห่งนี้ ตามพื้นก็จะมีความชื้นของน้ำนะครับ เนื่องจาก จะมีเวลามีฝนตก เป็นปริมาณมากน้ำจะซึมผ่านผนัง ถ้ำจำลองแห่งนี้ลงมาที่พื้น ภายในถ้ำก็จะมีอากาศ ค่อนข้างเย็นใกล้เคียงกับถ้ำจริง ซึ่งเกิดจากธรรมชาติเลยนะครับ ซึ่ง หลวงพ่อเขาถ้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้ององค์กลาง ซึ่ง ประนั่งประทับ เป็นประธานนั้น จะมีพระพุทธรูปสามพี่น้องซึ่งเป็นองค์พี่ แตกหักชำรุด ซ่อนอยู่ภายใน เนื่องจาก ในอดีตแต่ก่อน ได้ชำรุดแตกหัก ยากแก่การที่จะบูรณะขึ้นมาจึงได้สร้างหลวงพ่อปางประธานพรองค์ใหญ่ครอบ ส่วนสององค์ ด้านซ้ายและด้านขวานั้น คือพระพุทธรูปองค์จริงนะครับ และภายในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ แห่งนี้ก็ยังมีไอ้แกระ เด็กวัดสุขไพวัน ซึ่งเป็นที่สถิต ของวิญญาณธาตุเทวดาเด็กศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ซึ่งมีสาธุชนญาติโยมมาบนบานศาลกล่าวเป็นประจำ หลวงพ่อเขาถ้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องนี้ สร้างโดยพระธุดงค์ ซึ่งในอดีต ท่านได้ธุดงค์ผ่านมา แล้วสร้างด้วยเนื้อปูนปั้น ด้วยมือของท่านเอง ในลักษณะของพุทธลักษณะ จึงเป็นแบบโบราณ และนี่คือท่านอดีตเจ้าอาวาส ผู้ทรงพระคุณ แห่งวัดสุขไพวัน คือพระครู วิบูลย์ภัทรกิจ หลวง พ่อเตียน